สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับวันนี้ผมก็จะมีรถดีๆคันนะครับมานำเสนอนะครับตัวนี้นะครับนี่ Toyota REVO นะครับดูนะครับหน้าหล่อไหม นี่ Toyota REVO นะครับตัวนี้ จะเป็น REVO 2.4J นะครับปี 2016 นะครับตัวนี้ลูกค้าอยากได้คอกนะครับแต่ อยากได้คอกเราก็ใส่คอกให้ใหม่นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเพลาเดิมนะครับลูกค้าแล้วก็นี่ลูกค้าอยากได้หน้าหมูป่านะครับหน้า REVO ตัวใหม่นะเราก็จัดหน้าตัวใหม่ให้นะครับนี่ของใหม่ๆเลยนะครับทั้งไฟหน้าใหม่นะครับ กระจังหน้าใหม่ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ เป็นของใหม่เลยนะครับ คุ้มๆนะครับลูกค้า ท่านใดที่ตามหารถอยู่นะครับ REVO ตอนเดียวนะอยากได้หน้าแบบนี้นะครับเข้ามาทักเข้ามาคุยกันกับผมได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น 2.4J นะครับปี 2016 ราคา 429,000 บาทนะครับนี่ ครับเดี๋ยวเราดู รอบๆคันบ้างนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับแม็ก CE นะครับนี่แม็กใหม่นะครับยางใหม่นะครับยางแน่นๆนะครับ สีรอบๆคัน นี่นะครับ นี่นะครับคอกนะลูกค้าอยากได้คอกตอนแรกมาใส่ตู้อยู่นะครับเราใส่ตู้แบบนี้นะครับเราก็เปลี่ยนลูกค้าอยากได้คอกเราก็เปลี่ยนใส่คอกให้ได้นะครับลูกค้ามาเลือกได้เลยอยากได้คอกหรืออยากได้ตู้นะครับจัดให้หมดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลูกค้าจะใส่เป็นล้อกระทะผ่าเดี๋ยวล้อกระทะผ่าจะมาใส่ทีหลังนะครับ นี่นะครับคันนี้นะเทียบมาให้ดูนะครับเรามีเยอะนะครับแบบนี้นะ ว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็ทักเข้ามานะครับนี่นะครับ แต่คันเนี้ยจะติดจองนะครับลูกค้าจะซื้อสดนะครับมาซื้อสดนะครับ นี่สั่งแบบเราแล้ว สั่งแบบเราไว้แบบนี้นะครับอยากได้ด้ามแบบนี้ล้อแบบนี้นะครับคอกแบบนี้นะครับเราจัดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างนะครับคือรถรีโวเรามีเยอะนะครับไม่ต้องห่วง นะครับลูกค้าอยากได้แบบนี้ทักมาได้เลยนะครับนี่นะครับจอดเรียงเป็นตับนะครับอยากได้แบบนี้ทักมาได้เลยเราจัดให้นะครับ นี่เดี๋ยวลองดูทางด้านภายในรถกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น 2.4J ธรรมดานะครับปี 16 จะเป็นมือหมุนอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้กุญแจนะครับให้มาเยอะเลยนะครับ2ดอก3ดอกครับกุญแจรถ นะครับ นี่ดูภายในรถนะครับใหม่ไหม นะครับมีครบนะครับเครื่องมือแม่แรงนะครับเราต้องมีให้ลูกค้าออกจากร้านนะมีครบ นะครับภายในรถก็จะประมาณนี้นะครับของรีโวนะครับเกียร์กระปุก นะครับสภาพสวยๆนะ เราล้างให้ขัดให้ทำสปาให้ใหม่เอี่ยมนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะเราคัดแต่รถเกรด A อยู่แล้วนะครับเอามาล้างมาขัดนิดหน่อยก็สวยแล้วนะครับเพราะรถที่เราหามาเป็นรถเกรด A นะครับรถปีใหม่ นะครับการใช้งานค่อนข้างที่จะดีดูแลรักษาดีนะครับเป็นรถเกรด A อยู่แล้วนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้จะเป็น Toyota REVO นะครับ 2.4J นะครับปี 2016 นะครับราคา 429,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับเบอร์ผมได้เลย 0895154102 หรือกดที่ลิงก์ ID Line มาได้เลยนะครับ จะเข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวผมนะครับ เข้ามาทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ